ราศีเมษฮะเป็นหนึ่งในราศีดวงดีช่วงดาวพุธย้าย 30 มกราถึงวันที่ 7 เมษาปกติเขาโชคดีแค่ 1 เดือน แต่ดาวพุธย้ายถึง 2 เดือนเศษแสดงว่า ดาวพุธให้โชคลาภ ดาวพุธให้โอกาส ดาวพุธเสริม 2 เดือนนี้มีอะไรใหม่ๆให้เราได้ทำพูดคุยช่วงนี้โอ้โหแบบ เหลี่ยมเยอะนะฮะเหลี่ยมเยอะไม่ได้ไปโกงเขานะเพียงแต่ว่า ไหวพริบดีพูดแล้วโน้มน้าวให้ใจคนได้นะฮะเผื่อเพื่อนๆจะขายงานก็ขายได้ คุยให้หรือว่าซื้อของได้ของที่ดีราคาพึงพอใจต่อรอง ได้ราคาที่เราต้องการ วาทศิลป์เด่น พูดแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังพูดแล้วโน้มน้าวใจคนดีพูดแล้วได้ประโยชน์ต่อตัวเรารวมถึงถ้าจะทำเรื่องกู้ยืม ก็มีเกณฑ์สำเร็จและบางทีต้องบอกนะว่าดาวพุธโคจร อยู่คู่กับทั้งดาวเสาร์ดาวราหูมันเป็นกระตุ้นนะฮะ ในการที่ มันเป็นกลุ่มดาวโชคลาภ มีโอกาสได้โชคฟลุกๆที่คาดไม่ถึงนะฮะนี่คือเรื่องราวแต่ว่านี่ภาพรวมทั้งหมดก่อนนะ เราจะมาเจาะเรื่องว่าเราได้อะไรบ้าง เรื่องจริงมันมาจากไหนบ้างนะฮะเริ่มที่เรื่องแรกครับดาวโชคฟลุกๆเกี่ยวข้องกับวาจาฮะดาวพุธคือการสื่อสารการพูดคุย ดาวพุธคือปาก โอ้โหถ้าปากอยู่ในตำแหน่งโชคลาภเพื่อนๆนึกดูนะครับพูดอะไรเป็นโชคเป็นลาภ พูดแล้วคน เชื่อถือพูดแล้วคนเข้าใจ อธิบายอะไรก็ตามคนรู้สึกรู้สึกเราจะ พูดแล้วมีหลักการ พูดแล้วคนแบบขนลุกเลยนะฮะคือคุยต่างๆแล้วแบบโอ้โหจ่ายตังค์ให้เราได้เต็มที่ <laughs> ยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราขายของเราจะมีเทคนิคในการ พูดแล้วโดนใจพอดีนะครับนี่ฉะนั้นช่วงนี้ จุดเด่นแรกคือวาจาเพื่อนๆจะ มีเรื่องต้องคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมฮะช่วงกุมภามีนานี้ ลองนึกดูนะจริงๆจนถึง สัปดาห์แรกของเมษาเลยนะฮะ ถ้าเรามีเรื่องที่ต้องคุยเรื่องสำคัญเรื่องเอกสาร หรือบางทีจะทำนิติกรรมทำธุรกรรมหรือบางทีจะพูดโน้มน้าวใจใคร เขาเชื่อนะฮะ เขาเอากับเราด้วยนะฮะ เขาสามารถจะ ให้กำลังใจเราหรือว่าผลักดันเราหรือว่าสนับสนุนเราได้นะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ไม่ใช่แค่คนใกล้ตัวนะฮะคนรอบตัวเลยแหละนะครับ คือไม่ใช่คงไม่ใช่โอ้โหพูด10 ครั้ง ชนะ10 ครั้งไม่ครับอาจจะชนะพูด10 ครั้งชนะสัก7หรือ8 ครั้ง หรือได้กำไรสัก7 ถึง 8 ครั้ง แสดงว่าวาจาช่วงนี้เอาใช้เกิดประโยชน์ถ้าระหว่างแบบเรื่องยากๆแล้วเราจะไปคุยกับให้ ส่งคนไปคุยแทนเราคุยเองเฉยเลยนะฮะมันได้ ความสำเร็จและได้มิตรภาพใหม่ๆจากคนที่เราต้องไปคุยหรือแก้ตัวได้ด้วยนะฮะนี่ดี วาจาเด่นอย่างที่บอกว่าค้าขาย เราจะพูดแล้วตรงใจคนซื้อเรารู้เลยคนนี้เดินเข้ามาเนี่ยเขาต้องซื้ออะไรหรือว่าต้องพูดสไตล์ไหนพอใช้ปุ๊บเกิดประโยชน์เขาเข้าใจเราง่ายเขา รู้สึกดีกับเราหรือร้านเราหรือว่าเขาจะสนับสนุนในสิ่งที่เราทำอันนี้กรณีที่ค้าขายแต่ถ้าโดยทั่วไปนะครับ ทำงานอะไรก็ตามถ้าจะเป็นต้องพูดคุย หรืออธิบายอะไรให้ฟังคนจะเข้าใจคนจะเก็ตแล้วก็ ทำตามอย่างที่เราต้องการโอ้ว่าไปนะ ราศีเมษในช่วงนี้ปากเป็นเอกเล่เป็นโทจริงนะฮะปากหา ทรัพย์สินนะฮะ แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของวาจาเด่นและ เรื่องต่อมาคือโชคฟลุกเพื่อนๆครับถ้าใครที่ไม่เคยมีโชคลาภนะฮะ เผลอๆมานะว่าไปนะฮะ โชคฟลุกใน หลายรูปแบบ อย่าเพิ่งมองมาลอตเตอรี่นะบางที เราคุยเรื่องงาน แล้วก็ขายงาน หรือบางทีคุยเรื่องแบบยากๆนะฮะคนเชื่อเฉยเลยนะฮะเราไม่ได้ไปหลอกเขานะเห็นได้ว่าความ น่าเชื่อถือมันบังเกิด นะก็คุยแล้วมันทำให้สบายใจนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่เป็นจุดเด่น มุมดาวการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จเผื่อเพื่อนๆ จะมีปัญหาอะไร ต้องคิดเคลียร์แก้ลุยคุยจัดการ เด่นมากนะฮะมันสักครู่นี้ข้อแรกคือปากนะครับดีที่ปากข้อที่2คือการแก้ปัญหา เพื่อนครับช่วงนี้ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างที่บอกมีเหลี่ยมนะฮะ มีเหลี่ยมหมายถึงเราอ่านเกมขาด มีเหลี่ยมหมายถึงเรารู้ว่าควรจะพูดอะไรกับคนแบบไหน มีเหลี่ยมคือปัญหาอะไรมาเราจะรู้ว่าต้องแก้อย่างไรหรือหาใครมาช่วยดี มีเหลี่ยมคือเราสามารถจะใช้คนให้เกิดประโยชน์ได้ มีเหลี่ยมคือเราสามารถจะ รับรู้ว่าเรื่องนี้คนนี้หรือปัญหาเหล่านี้ต้องใช้ เครื่องมืออะไรช่วย โอ้โหคราวนี้มันเด่นเลยแหละ ฉะนั้นข้อ2คือการแก้ปัญหาเด่น เพื่อนๆมีปัญหาอะไรไหมครับ ปัญหาเรื่องงานมีไหมฮะ ปัญหาเรื่องเงินแหละครับปัญหาเรื่องความรักล่ะ อะไรสักอย่างนึงบางทีมันก็ต้องมีบ้างนะ บางคนไม่มีปัญหาก็มีโอเคนี่คือก็เรียกว่าโชคดีนะครับหรือบางคนมีปัญหาแต่รู้ว่าแก้แต่แน่นอนว่าหลายคนถ้าในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาแล้วแก้ไม่ตกคิดไม่ออก หาคนมาช่วยคือเราหรือบางทีเราเองเนี่ยนะครับ จะแก้ปัญหาที่ยากๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ตีโจทย์แก้โจทย์ต่างๆได้คมขึ้นนะครับ หรือบางทีรู้จะมีสติรู้ว่า ควรจะแก้อย่างไรนะครับฉะนั้นถ้าใครที่เดือดร้อนมาหาเรา เขาจะสบายใจ ก็จะโอเคนะฮะ ว่าไปนะเรื่องการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่แก้ให้กับตัวเราเองได้ไวด้วยนะครับ แก้ให้คนอื่นก็ได้นะครับนี่ ไม่ธรรมดา ข้อที่3โชคฟลุก ข้อนี้คือแบบไม่ต้องตอบเลยนะฮะเขาว่าฟลุกคือไม่ได้ตั้งใจ อยู่ๆก็ได้มาอยู่ๆก็ สำเร็จอยู่ๆก็เคลียร์ได้อยู่ๆก็มีคนมอบของบางสิ่งบางอย่างให้ อยู่ๆก็ลงทุนสำเร็จหรือได้รางวัล อยู่ๆก็มีคนมอบของอะไรพิเศษที่เราไม่คาดคิดบางทีพาไปเที่ยวพาไปทานหรือบางทีได้ผลประโยชน์จากการคุยต่างๆนานา และเราก็ได้ประโยชน์ตามมาด้วยนะครับหรือไปช่วยเหลือใคร เราก็ได้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างได้มาด้วย ฉะนั้น จังหวะดาวมันดีแบบนี้นะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า คำว่าฟลุกเราก็เปิดทางสิฮะสมมติว่าอ่ะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆได้ไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนนะฮะ สมมติว่าอ่ะซื้อหวยสักใบหนึ่งไม่เคยซื้อหวยเลยซื้อใบหนึ่ง เรียกเป็นการเช็คดวงนะครับ มันถูกก็ถูกไปก็ได้กำไรไป ไม่ถูกไม่เป็นไรนะฮะก็เรียกว่าเหมือนกับแทนที่จะไม่ได้หวยไปได้อย่างอื่นแทนเขาเรียกว่าแก้ขัด เขาเรียกว่าเอาหวยมานะครับ โอเคจำนวนปริมาณ บางทีเราซื้ออะไรไว้นะฮะ อาจจะแบบไม่ได้ตามนั้นแต่ไปได้โชคอย่างอื่นกันนะฮะเขาเรียกว่าเราเปิดโชคทุกทาง บางคนใช้วิธีไหนนะครับ ถ้ารับงานนอกได้เขาจะโทรไปหาหรือเมสเสจไปหาหรือว่าโอเคช่วงนี้ว่าง มีงานอะไรให้ทำบอก หรือ ถ้าช่วงนี้นะครับเรามีสามารถรับงานนอกได้ ส่วนตัวช่วงนี้พยายามคุยกับคนที่เคยให้งานเรา เดี๋ยวเขาจะคลิกพอดีเขากำลังหาคนพอดีเขากำลัง ติดต่อใครสักคนหนึ่งพอดีแล้วเราก็โผล่มาบางทีเราก็ได้งานเลยนะฮะฉะนั้นเห็นไหมฮะ แล้วแต่จังหวะหายังไงก็ไม่ได้ แต่จังหวะบางทีเราทำนู่นทำนี่อะไรไปเรื่อยอยู่ๆเขาก็ให้งานอย่างเงี้ยตอนนี้ฮะก็เลยเหมาะกับการคุยกับคนที่เคย ส่งงานหรือยื่นงานมาให้นะฮะหรือคนที่เคยเกื้อกูลเราเกื้อกูลนะฮะ เขาก็สามารถจะเกื้อกูลเราได้อีกนะครับนี่แม้จังหวะดาวมันดีนะครับ ช่วงนี้ปากวาจาดาวการทูตเด่น ดาวพุธกับดาว พระเสาร์ก็เรียกว่าดาวคู่สมพลอยู่ตำแหน่งโชคลาภพูดแล้วเป็นโชคลาภ บางคนค้าขายในช่วงนี้ปักตะกร้าเลยแหละนะฮะหรือบางทีเราอาจจะ หาวิธีนะฮะกระตุ้นยอดขายในมุมต่างๆนะครับอย่างที่บอกเราเปิดทาง ช่องทางการเงินไว้นะฮะ มันเหมือนกับกับดักหนูนะครับ เราเปิดทุกทางไว้เลยไว้ทุกห้องเลย ถึงเวลาโชคมาจากห้องครัว เราก็ดักได้ในห้องครัว แล้วเราก็เอาไปปล่อย แล้วก็บางทีใช่ไหมโชคแล้วแต่โชคมาทางไหน คือเราอาจจะ โฟกัสเรื่องงานโอเคบอกคนรอบข้างว่าเราว่างงานนะหรือว่างานเราว่างหรือรับจ้างก็ได้นะ หรือซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้บางคนลงทุน บางคนทำเรื่องกู้ยืมเห็นไหมเราเปิดทางให้เงินมันเข้าในมุมต่างๆแล้วถึงเวลา ดวงใครดวงมันนะดวงบางคนได้โชคลาภเป็นงานนะดวงบางคนโชคลาภเป็นเงินนะ ดวงบางคนโชคลาภเป็นคนช่วยเหลือนะดวงบางคนโชคลาภเป็นเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของได้มานะหรือบางคนโชคลาภได้เรื่องของมีคนพาไปเที่ยวพาไปทานของอร่อยเห็นไหมฮะเราเปิดช่องทางไว้นะครับ เพื่อนๆลองนึกดูนะช่องทางการเงินหรือผลประโยชน์เรามีช่องทางไหนบ้าง นิดๆหน่อยๆเปิดไว้นะครับเดี๋ยวมีข่าวดีเข้ามาแน่ๆนี่คือจุดเด่น มุมดาวการเจรจาเด่นข้อต่อมานะครับ เรียกว่านอกจากปากดีแล้ว การยื่นหนังสือยื่นเอกสารครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆมีความคิดอยากจะทำเรื่องกู้ ทำสัญญานิติกรรมต่างๆทำธุรกรรมต่างๆ หรือจะคุย เรื่องผลประโยชน์ในเรื่องต่างๆนะครับ แต่ผมก็เน้นข้อนี้เพราะว่าเรื่องคุยเราคุยไปแล้วเราเน้นเรื่องของเอกสาร ถ้าต้องทำเอกสาร อะไรสำคัญสำคัญเอามาทำช่วงนี้ครับเดี๋ยวมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะเพื่อนๆครับข้อนี้ข้อเอกสาร นิติกรรมธุรกรรมพิธีกรรม อะไรกันกิจกรรมต่างๆที่เราทำแล้วเพื่อผลประโยชน์หรือหวังผลเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินทองหรือทรัพย์สินจะประสบผลสำเร็จครับในช่วงนี้ถ้าเราค้นคว้าหรือเต็มที่กับสิ่งที่เราทำอยู่นั่นเองนะฮะ ก็โอเคนะครับ ช่วงนี้ดาวพุธกับดาวราหูนะฮะมันอีกอย่างนึงคือระวังถูกหลอกถูกโกงนะ คือคำว่าดวงมันดีไม่ใช่ว่า ดีทุกเรื่องบางเรื่องที่ต้องระวังในช่วงนั้นก็มีนะฮะระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงนะฮะ เหมือนดาวแห่งความขยันเด่นเราได้ผลงานเต็มเลยอีกในย่านหนึ่งมันมีดวงดาวเรียกว่าคู่ดาวแห่งการเจ็บตัว มันตามมาด้วยนะฮะมันพ่วงมาด้วยนะครับดังนั้นทำอะไรนิดหน่อยหรือทำอะไรเร่งมีเรื่องเจ็บตัวเฉยเป็น มันก็เป็นเหตุเป็นผลกัน แต่ข้อดีครับในช่วงนี้ดาว พุธสัมพันธ์กับราหูเนี่ยไอเดียในการค้าขายเด่นนะ ไอเดียในการหาเงินแบบใหม่ๆมานะ ไอเดียในการคุยเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ในทุกรูปแบบจะประสบผลสำเร็จเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้น ช่วงนี้ไอเดียอะไรใหม่ๆหรือถ้าเราช่วงไม่มีไอเดีย คิดครับคิดเลยนะฮะ ทำอะไรดีเนาะหาตังค์พิเศษแบบไหนดีเนาะ หรือจะหารายได้ทางใดทางอื่นดีเนาะหรือจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าคุยแบบไหนให้ได้ประโยชน์มากที่สุดดีหนออันนี้คือจุดเด่น เรียกว่าทำอะไรในช่วงนี้ มันมีดีนะฮะที่เอกสาร มีดีที่ฟลุก มีดีที่ปาก มีดีข้อต่อมาคือคนช่วยเหลือ connection เด่นเพื่อนๆครับ ในช่วงนี้นะฮะดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภอยู่คู่กับทั้งดาวเสาร์เรียกดาวคู่สมพลนะฮะแล้วก็ดาวราหูช่วงนี้มี โชคจากการติดต่อการเจรจาการเดินทางมีมิตรสหายดีๆเข้ามาช่วย มีโอกาสได้เพื่อนใหม่ๆคนรู้จักใหม่ๆคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันใหม่ๆหรือคนที่มาร่วมผลประโยชน์กันใหม่ๆแสดงว่ามันต้องมีมิตรภาพที่ก่อเกิดในช่วงเวลาแบบนี้ด้วย2 เดือนนิดๆนะฮะเพื่อนจะมีเพื่อนใหม่นะฮะหรือว่าคนรู้จักเก่าจะกลับมาทำอะไรด้วยกันเป็นพิเศษหรือว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับใครเป็นพิเศษเขาจะ หาผลประโยชน์หรือช่วยทางตรงทางอ้อมให้กับเราได้นะฮะ นี่คือจังหวะดาวที่เด่นนะครับ เห็นไหมฟังแล้วโอเคนะ และที่สำคัญครับในระยะนี้ดาวเสาร์กับดาวพุธดาวพุธขยับย้ายถูกไหมฮะเขาเรียกเป็นคู่สมพลนะครับ คำพูดที่มีน้ำหนัก ดาวพุธคือคำพูดดาวเสาร์คือความหนัก <laughs> หรือว่าความมั่นคง พูดอะไรช่วงนี้คนเชื่อฟัง คุยกับลูกน้องเด่นสั่งงานเด่น ช่วงนี้คุยแล้วมีบารมีพูดแล้วคนฟังพูดแล้วขนลุก อีกฝั่งหนึ่งคือเขาจะเชื่อ เขาโอเคกับเรานะฮะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรนะฮะเรื่องอื่นนอกเหนือจากคำพูดเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆแล้ว มันยังเด่นเรื่องของความรักเลยนะช่วงนี้พูดคุยแล้วเขาว่าน้ำหนักดีในการคุยคือถ้าคุยกับจีบใครเขาจะรู้สึกดีกับเราแล้วเขาจะ ตอบรับบางอย่างกับเรานะครับ ดาวความรักมันเด่นนะครับเผื่อเพื่อนมี อยากทำอะไรให้ทำเลยจริงๆผมดูคนราศีเมษไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่รอ ให้ใครมาช่วยรอให้แฟนมาหาคือเราเป็นคนที่ ทำอะไรให้แทนนะครับฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่ดีๆสำหรับคนราศีเมษในช่วงดาวพุธให้คุณเต็มที่ ก็คือ เราสามารถช่วยเหลือคนที่อยากช่วยเหลือได้นะฮะไม่ใช่รอให้ใครช่วยเหลือนะครับผมมองกลับกันเลยนะฮะราศีเมษเป็นราศีผู้ให้ชัดเจนมาก เราจะทำอะไรให้ใครเป็นพิเศษ เราอาจจะทำให้ซื้อให้ รวบรวมเก็บให้ หรือให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะเราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำอะไรให้คนที่รัก แบบนี้นะฮะไม่ใช่ เราจะดีใจในคนรักที่ทำอะไรให้เราไม่ครับผมมองว่าคนราศีเมษจะ reverse สะท้อนย้อนกลับกันคือเราจะมีความสุขที่ได้ทำอะไรเพื่อคนที่รักแล้วเขา หมดทุกข์เขาแก้ปัญหาได้เขาสบายใจเขาปลอดภัยเขา อิ่มใจเขาภูมิใจนะฮะนี่คือจังหวะดาวจุดเด่น ที่เราสามารถทำอะไรเพื่อคนที่รักได้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ทำได้ไหมทำได้ทำดีไหมก็โอเคครับก็ดีนะฮะ นี่คือเรื่องราวทุกๆข้อนะครับ การค้าขายเด่นนะเพื่อนๆลองไปหาวิธีหาทำการตลาดสิ โอ้ช่วงนี้ มีไอเดียใหม่ๆนะฮะจะลดแลกแจกแถมจะหาวิธีกระตุ้นยอดขายจะหาวิธีไปร่วมผู้ร่วมทุนกับใคร หรือหาวิธีไปจับมือกับใครที่จะทำแบรนด์ใหม่กิจกรรม หรืออาจจะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นในเรื่องของการค้าขายแล้วก็การทำกำไรหรือบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบรูปแบบร้าน และมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในผลลัพธ์ที่เราทำในช่วงนี้นะฮะในการจับมือแล้วก็ในการกระตุ้นยอดขายด้วยนะครับ จังหวะดาวมันดีนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะฮะระวังคำว่าจากนี้ไปเพื่อนจะเจอคำว่า ถูกเลื่อนนัด เจอคนพูดไม่เป็นคำพูดอันนี้คือสิ่งที่ไปทำการบ้านหน่อยนะว่าทำไงดี หรือเจอคนแบบพูดอย่างทำอย่างนัดแล้วไม่มาหรือนัดแล้วไม่ตรงเวลา หรืออย่างหนึ่งคือบางทีมีปัญหาเอกสารทำอะไรช่วงนี้ต้องรัดกุมนะฮะอย่าทำอะไรที่แบบด่วนได้นะฮะเอาผลประโยชน์นิดนึงแล้วโอ้โหต้องมาตามแก้ตามเช็ดเพียบเลยฉะนั้นอย่าเพิ่งมองผลประโยชน์ระยะใกล้ มองผลประโยชน์ระยะไกลดีกว่านะครับนี่คือสิ่งที่แนะนำนะครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับเพื่อนๆครับ 30 มกรานะฮะถึงวันที่ 7 เมษายน2 เดือนเศษ เก็บเกี่ยวเก็บกินให้เต็มที่นะครับไอ้ปัญหาอุปสรรคมันมาเต็มที่ตามปกตินี่แหละแต่ว่าเราสามารถจะมีข่าวดีๆแทรกเสริมให้มันชื่นใจบ้างก็ยังดีในช่วงนี้นะครับโชคดีครับเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจนะครับลองนำไปพิจารณาดูแต่ละข้อ อะไรทำได้ อะไรเอาไว้ก่อนได้ก็รีบๆทยอยทำแต่ละข้อ ก็จะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นหรือว่ามีโชคลาภนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ